สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาเปิด ขายพัสดุไม่ใช่มาเปิดขายสกุชชี่ล็อตที่2กันนะคะเป็นของไม่แท้เป็นของไม่แท้นะคะแล้วก็เป็นของมือสองด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นราคาสินค้าไว้ตรงมุมนี้นะคะนี่มุมด้านล่างนี้นะ เราจะขึ้น ID Line ไว้ตรงข้างบนนี้นะคะ ข้างบนนี้เลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูราคาแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะราคาแรกนะคะก็จะเป็นราคา25 บาทนะคะอยู่ในกล่องนี้เลยนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะมีเป็น นี่นะคะ มันฝรั่งสีนะคะมี สินค้านะคะมีชิ้นตามจำนวนที่ให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นสีเหลืองนะคะชิ้นอ้วนนะคะสินค้าของเรานะคะทุกสินค้าจะมีแพ็กเกจ ถุงแก้วหนาๆอย่างนี้ใส่ไปให้ทุกชิ้นนะคะ1ชิ้นก็ใส่ให้นะคะ ค่ะก็อันนี้นะคะก็นิ่มสโลนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็จะมีเป็นบันหมานะคะ พวกนี้นะคะเราแบบไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะคะเลยแบบว่าจะเก็บตังค์ซื้อของใหม่ดีกว่าเนาะ ก็จะเป็นบันหมาตัวนี้นะคะนิ่มๆนะคะ กล่องนี้นะคะราคา25 บาทนะคะ นิ่มสโล นิ่มสโลนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะจะเป็นปังเนยสดนะคะ ตัวนี้นะคะเราขออนุญาตบีบตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเนื้อดีนะคะมีกลิ่นหอมนะคะ พวกนี้นะคะจะเป็นพวกไซส์มีเดียมนะคะชิ้นใหญ่เหมือนกันนะคะแล้วก็ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะมีเป็น ลูกไก่นะคะลูกไก่ตัวประมาณนี้เลยนะ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคาต่อไปกันเลยค่ะกล่องนี้นะคะทั้งหมดนะคะราคา25 บาทนะคะราคาชิ้นละ25 บาทนะคะซื้อหมดนี่นะคะราคากล่องละ150 บาทนะคะ ค่ะชิ้นนี้นะคะเป็นชิ้นพิเศษนะคะเพราะว่ามันมีตำหนินะคะเห็นไหมเดี๋ยวเราให้ดูตำหนิเลยตำหนิมีแค่นี้เท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะของคนรับตำหนิได้นะคะตัวนี้นะคะนิ่มสโลนะคะ กลิ่นหอมนะคะมีแพ็กเกจให้นะคะอันนี้นะคะราคาชิ้นละ15 บาทนะคะ นิ่มสโลมาก นะคะขอเปิดแสงนะ ใครแสบตามั่ง20 บาทนะคะเฉพาะ15 บาทนะคะเฉพาะชิ้นนี้เท่านั้นนะค่ะราคาต่อไปนะคะเป็นราคาชิ้นละ35 บาทนะคะอย่างแรกนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นของที่มีตำหนิก่อนนะคะ2ชิ้นนะคะ2ชิ้นนี้นะคะมีตำหนินะคะจะลดเหลือชิ้นละ30 บาทนะคะราคาจะขึ้นให้ไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็ ID เราจะขึ้นไว้ด้านบนนะคะ นี่นะคะ ให้ดูราคาตามจำนวนสินค้าเลย แล้วก็ดูราคาตามตรงนี้เลยนะ เห็นไหม นี่นะคะ ที่นี่นะคะ พิเศษนะคะ ราคา อันละ 25 บาทนะคะ เพราะมันมีตำหนินะคะ ตัวนี้นะคะ นิ่มสโลนะคะ อันนี้ก็นิ่มสโลนะคะ มีตำหนิตามคลิปเลยนะคะ ค่ะ2ชิ้นนี้นะคะ ราคา 25 บาทนะคะ ซื้อ 2 อันนะคะ ราคา 40 บาทนะคะ ซื้อคู่ 2 อันนี้นะคะ ราคา 40 บาทค่ะ ค่ะในนี้นะคะ จะเป็นของที่ไม่มีตำหนินะคะเหลืออยู่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ เป็น ครีมฮับคิตตี้นะคะ เป็นแบบหน้าเล็กนะคะ แบบหน้าสติกเกอร์ ตอนนี้มันติดถุงนะคะ แต่ของจริงนะคะ มันจะนิ่มๆนะคะ ไม่มีตำหนินะ นี่นะคะแพ็กเกจ น่ารักมากเลย มีของแถมทุกพัสดุนะคะ นิ่มๆนะคะ อันนี้นะคะ ราคา 40 บาทค่ะ ค่ะนี่นะคะจะเป็นถุงแพ็กเกจนะคะ ที่เราจะใส่ไปให้ในสกุชชี่นะคะ เช่นชิ้นนี้นะคะ เราจะใส่ไปในนี้นะคะ แล้วเราก็จะแม็กใส่ให้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นของแถมนะคะ ใครซื้อสกุชชี่นะคะ ราคา 100 บาทขึ้นไปจะมีถุงแพ็กเกจอย่างนี้ไปให้นะคะ มันอาจจะยับนิดนึงนะคะ แต่อันนี้นะคะ มัน